เกษตรอาสา ช่วยเยียวยาแก้ไขปัญหาให้เกษตรกร
ผมนายสมหวังสุขประเสริฐ
ผมผู้ใหญ่สุทินแผ่นทอง
ก็หว่านวันที่ 12 เมษายนมาถึงวันนี้ก็ประมาณ53 วัน แปลกใจจากที่เคยทำมาเมื่อ2 คราวที่แล้วอ่ะ มันไม่ได้สภาพอย่างนี้ แต่เที่ยวนี้ถือว่ามันมีพี่น้องรุ่นเดียวกันภายใน3 รุ่น แล้วก็ไม่ทอดยอดต่อ
ครับ
แล้วก็แถมไม่มีหนอนรบกวนอีกด้วย ก็ครั้งแรกลองเอามาฉีดครั้งหนึ่ง ชุดแรกอะนะชุดแรก
ครับ
ขวดเล็กขวดใหญ่แล้วก็มาดูแล้วมันผิดตา พอไม่ได้มันสัก12 วันได้มั้งก็สั่งให้เอามาให้ชุดหนึ่ง
ครับ
ก็สรุปแล้วสองชุดเนี่ยฉีดได้3 เที่ยว
ครับผู้ใหญ่สุทิน เห็นถั่วเห็นความเปลี่ยนแปลงโดยตลอดของแปลงพี่สมหวังและผู้ใหญ่สุทินมีความเห็นว่ายังไงช่วยฝากช่วยบอกเรานิดนึงครับผู้ใหญ่ฮะ
มันก็ดีเปรียบเทียบกับแปลงอื่นๆที่เขาทำ แปลงใกล้เคียง
ครับ
ของผู้ใหญ่สมหวังเขา ดูมันสมบูรณ์
อืม
งามดีฝักใหญ่
ครับ
และยาว
ฮะ
อีแปลงข้างเคียง ดูแล้วมันจะ ด้อยกว่าเยอะ
ครั้งนี้ครับเรามีโอกาสมาปลูกถั่วแล้วเนี่ยเราเทียบถึง วิธีการสร้างรายได้หรือเป็นการลดต้นทุนทำการเกษตรการทำนาให้พี่น้องเกษตรกรได้ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วเนี่ยโดยปกติเรา1 ปีเราทำนากี่ครั้งครับ
ที่ผ่านมาเมื่อก่อนมันถึง3 ครั้งนะแต่มาตอนนี้มันน้ำก็ไม่สมบูรณ์และขายข้าวก็ไม่ได้ตังค์
บอกข้อมูลให้เกษตรกรที่กำลังทำนาอยู่ในเวลาเนี้ยต้องการจะลดต้นทุนจาก1 ปีเราทำข้าว3 ครั้ง ตอนนี้ถ้าเรามาเปลี่ยนปลูกถั่วขั้นกลางเนี่ยนะครับสัก1 หรือ 2 ฤดูเนี่ยคิดว่ามันน่าจะช่วยเพิ่มรายได้ต่อพื้นที่ไร่เท่าเดิมเนี่ยให้เราเพิ่มขึ้นยังไงไหมครับ
คือมันไม่ขาดตอนไงถ้าเราจะทำนาเราก็เว้นวร
ครับ
รคขาดไป 3-4 เดือนน่ะถ้าช่วงเนี้ย แต่ถ้าเรามีตรงนี้มาเราจะมีอาชีพเสริม
ครับ
2 เดือนได้ที3 เดือนได้ทีเนี่ยมันก็ช่วยเหลือได้เยอะณชั่วโมงเนี้ย เงินข้าวยังไม่ได้เลยเนี่ยทำถั่วได้ไปเที่ยวอะไรเนี่ยแล้วตอนนี้รอบๆพอดีก็ทำเป็นพืชสวนครัวปลูกถั่วฝักยาวด้วยบนคะนาแล้วก็ตรงนี้ก็ทำถั่วเขียว แล้วถือว่ามันมีผลประโยชน์รายได้ไม่ขาดตอน
พื้นที่นาที่พี่สมหวังทำเนี่ย24 ไร่ทำนา3 ครั้งเนี่ยเฉลี่ย ต้นทุนและกำไรเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับพี่สมหวังพอคิดได้ไหม
ต้นทุนก็คิดไว้ไร่ละ 4,200 อ่ะ
ต่อไร่นะ
ต่อไร่
เหลือกำไรค่าทำนาอยู่ประมาณสัก 2,000 หรือ 2,500 ไม่เกินนี้นะ
2,500
แต่ตอนนี้เรามีวิธีการที่จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงความแตกต่างและก็การเพิ่มรายได้ให้มีมูลค่าสูงขึ้นกว่าเดิมโดยใช้พื้นที่เท่าเดิมเนี่ยนะครับความหมายตรงนี้พี่สมหวังกับผู้ใหญ่สุทินกำลังพิสูจน์การลดต้นทุนการเพิ่มกำไรให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้แบบชาญฉลาดอีกมุมคิดหนึ่งเลยนะ
จะว่าเฉพาะกำไรเงินที่ได้ยังได้กำไรสุขภาพจิตดีกว่าเมื่อก่อนเลยเพราะว่าไม่เครียดมากเหมือนเมื่อก่อนไง
ครับ คำตอบมันตอบโจทย์มาได้อย่างนี้แล้วทั้งผู้ใหญ่สุทินทั้งพี่สมหวังคิดว่าวิธีนี้น่าจะไปสนับสนุนส่งเสริมให้เกษตรกรชาวนาบ้านเราเนี่ยทำตามดีไหมครับ
ก็สนับสนุนแล้วก็แนะนำอยู่แล้วแล้วก็มีคนที่จะทำตามเยอะเนี่ยปีหน้ามีคนทำตามเยอะ เพราะว่าที่มันว่างอยู่ไงเพราะแล้วในช่วงปัจจุบันนี้ราคาข้าวมันตกด้วย แล้วไม่ได้ตังค์เขามีคนทำตามเยอะปีหน้า
เดี๋ยวพี่สมหวังกับผู้ใหญ่สุทินอาจจะร่วมทดสอบนะครับโดยการแกะฝักเม็ดถั่วเขียวนะครับซึ่งอายุ53 วันและก็58 วัน ให้เราดูนะครับ เดี๋ยวพี่สมหวังตอนนี้แกะเม็ดแล้ว นะครับ
นี่
อันนี้ที่พี่สมหวังชี้นี่คือแปลงของพี่สมหวังเองนะ
ใช่ใช่
ที่เราแก้ไขปัญหาโดยเอาผลิตภัณฑ์โปรเจสมาฉีดพ่นไม่มีการใส่ปุ๋ย
ครับ
นะครับ เราดูเม็ด เรียกว่าเรียงเต็มฝักเลยเนาะ
ครับ
เม็ดเต็มฝัก เม็ดแน่นเม็ดเต่งนะฮะ ของพี่สมหวังนี่เรียกว่าความชื้นเนี่ย เม็ดแห้งแล้วนะ ความชื้นมีน้ำหนัก เยอะกว่าแล้ว
กำลังจะแห้ง
แต่อันนี้ของผู้ใหญ่สุทินนี่คือ
ครับ นี่แปลงใกล้เคียง
แปลงใกล้เคียงนี่ยังมีเป็นฝ้าความชื้นยังเยอะอยู่นะฮะ อันนี้เห็นโดยสายตาเทียบให้ฟังหน่อยครับว่ามันเป็นยังไงเห็นชัดเจนเลยครับเนี่ย
มันใส
ฮะ
แล้วเหมือนมันผ่องไม่เหมือนกันนะ
ฮะ
อ้วนสมบูรณ์
นี่มันเป็นมันเลยเนี่ย
อ้วนสมบูรณ์
เนาะ
อันนี้เหมือนจะเหี่ยวความสมบูรณ์จะน้อย
ความชื้นยังเยอะอยู่
ความชื้นเยอะกว่า
ครับแล้วก็เม็ดรู้สึกว่ายังไม่แก่เต็มที่ด้วย
มันมีใยติดแต่นี้ใยไม่มีติดเลยเนี่ย
นะครับ
มีแล้ว
นี่อันนี้อายุน้อยกว่าด้วยนะ
น้อยกว่า53 วันนะ
โอ้
เม็ดสวยกว่าเม็ด
อันนี้ว่าวันที่12 เมษายนอันนี้ว่าวันที่8 เมษายน
ครับ เรียกว่านี่เรานอกจากสภาพต้นที่เราโชว์ให้เห็นแล้ว ฝักเมล็ดด้านในนี่เราก็พิสูจน์ได้เห็นด้วยนะครับว่าเกิดความแตกต่างยังไงด้วยนะครับ โดยสายตาแล้วการปลูกถั่วในครั้งนี้ครับผู้ใหญ่สุทินคิดว่ามีข้อดียังไงช่วยฝากให้ท่านผู้ชมที่กำลังชมดูเราและก็ฟังเรานิดหนึ่งครับ
ก็ภูมิใจกับ
รู้สึก
ผู้ใหญ่สมหวัง
ครับ
แล้วก็ เปรียบเทียบกับแปลงผู้ใหญ่สมหวังกับแปลงใกล้เคียงที่อยู่ปัจจุบันเนี้ย มันน่าใช้
นะครับ
ประทับใจพอเปรียบเทียบกับแปลงที่ผมทำอยู่พ่อไม่ได้ใช้
นะครับ แล้วของพี่สมหวังครับ
ตอนนี้ก็ขอฝากด้วยว่าถ้าใครยังไม่เคยใช้ลองดูครับลองแนะนำดูลองผมขอใช้คำตรงนี้แนะนำเดี๋ยวผมทำใหม่ผมก็จะลองมาใช้ต่อตอนนี้ไม่ต้องไปเชื่อใครละเชื่อคนทำดีกว่าถ้าคนทำแนะนำเราต้องเชื่อคนทำครับ
ก็ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่และก็พี่สมหวังพี่ทั้งสองด้วยนะ
ครับ ขอสวัสดีครับขอสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ขอให้โชคดีนะครับที่มีของดีๆมาแนะนำครับ
ครับสวัสดีครับ